สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็มีข่าวด่วนครับที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการวอลเลย์บอลเกาหลีและวอลเลย์บอลเวียดนามแน่ๆครับบิสทูเยนครับมีรายชื่อไป draft ในลีกโคโววีลีกในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้ต้องย้ำเพื่อนๆก่อนนะครับก็ตามที่ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยเขาเล่นข่าวมานะครับซึ่งเล่นกันหนักหน่วงเลยนะครับว่าบิสทูเยนเนี่ยจะไปคัดเลือกด้วยนะครับเพื่อนๆและแน่นอนครับก็ต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าทางฝั่งของแฟนๆเวียดนามเนี่ยพวกเขาดีใจมากๆครับที่บิสทูเยนเนี่ยจะไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยยินดีแล้วก็มองว่าเป็นก้าวที่สำคัญของบิสทูเยนมากๆเลยนะครับในการไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับโดยพวกเขาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่าพวกเขาไปเห็นรายชื่อมาในในในมุมมองของของเขานะครับเขาบอกว่าเขาไปเห็นรายชื่อทางฝั่งของบิสทูเยนเนี่ยได้ไปร่วมการ draft ด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในมุมมองโอ๊กเนี่ยก็อาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแหละครับเพื่อนๆนะครับซึ่งข่าวทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาเล่นกันกันใหญ่พอสมควรนะอ่ะโอเกอร์ก็มีคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆครับว่าแฟนๆเวียดนามเนี่ยเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกประมาณว่าบิสทูเยนเนี่ยเชื่อว่าเล่นได้แน่ๆมีความคล่องตัวและเชื่อว่ามีฝีมือคิดว่าจะเล่นได้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าตีเก่งตีแรงฉันคิดว่าบิสทูเยนเนี่ยไปได้ดีมากแน่ๆแต่ก็ต้องระวังในการปิดกั้นด้วยเหมือนกับว่าต้องระวังในการบล็อกของฝั่งทางทีมอื่นๆเนี่ยถ้าบิสทูเยนไปเล่นก็ต้องระวังตรงนี้ให้มาก และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสนับสนุนบิสทูเยนเต็มที่เพื่อโอกาสในการพัฒนาตัวเองและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไปเล่นเมืองนอกเนี่ยฉันคิดว่าเขาจะมีความสุขแน่ๆแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะฉันคิดว่าจะโดนปิดอย่างหนักเลยอ่ะโดนโดนโดนประกบโดนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทูเยนเนี่ยฉันคิดว่าเหมาะสมมากๆกับการไปเล่นในลีกต่างประเทศฉันขอให้เขาสำเร็จทั้งในเรื่องของเงินทองสำเร็จในเรื่องของรางวัลเรื่องของการเรียนรู้อ่ะประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าขอให้สำเร็จทั้งในเรื่องเงินเรื่อง รางวัลนะถ้วยอ่ะแชมป์ประมาณนี้เพื่อนๆแล้วก็ขอให้สำเร็จในเรื่องของประสบการณ์ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าบิสทูเยนเนี่ยต้องไปได้ดีอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิสทูเยนเนี่ยไปได้ดีแน่ๆฉันคิดว่าเขาจะเก่งขึ้น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าบิสทูเยนเนี่ยไปได้ดีแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆกับการที่ได้จะไปเล่นในลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะกับการที่ได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าอยากจะให้ โฟร์ ที เนี่ยไปในลีกญี่ปุ่นนะประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชิมาบุระก็ไปเหรอลีกเกาหลีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เดือดมากๆแน่ๆ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไปที่ จี เอส Caltech อะประมาณนี้นะฮะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆการตัดสินใจครั้งนี้ฉันคิดว่ามันจะยอดเยี่ยมแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่า มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยไปลุยสู่ทะเลใหญ่กันเถอะอ่ะประมาณว่าออกไปจะเรียกว่าเฉิดฉายประมาณนี้นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆบิสทูเยนกับการไปลุยในครั้งนี้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าบิสทูเยนเนี่ยสามารถเล่นได้ดีแน่ๆฉันคิดว่าเขาเนี่ยมีทักษะร่างกายที่ดีฉันคิดว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิสทูเยนไปเกาหลีเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิสทูเยนเนี่ย ยอดเยี่ยมจริงๆนะฉันคิดว่าเขาแข็งแรงเขายืดหยุ่นมากๆสามารถเล่นได้อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเป็นจริงเนี่ยฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะกับการที่บิสทูเยนจะไปในลีกต่างประเทศ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าฉันคิดว่าเนี่ยบิสทูเยนไปเถอะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆกับการได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอยากเห็นนักกีฬาเวียดนามเนี่ยไปเล่นในลีกต่างประเทศเยอะๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสนับสนุนบิสทูเยนอย่างเต็มที่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไปเถอะฉันคิดว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันรอคอยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิสทูเยนเนี่ยดีมากๆเลยนะถ้าได้ไปเล่นและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่าบิสทูเยนไปเล่นเลยประมาณว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวมีสโมสรเลือกแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกประมาณว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆกับการที่บิสทูเยนเนี่ยจะได้ไปเล่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไปเถอะฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่อกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตามการรายงานนะครับของทางเวียดนามเขาเนี่ยเขาบอกว่า บิสตูเยนเนี่ยไป draft ในลีกของโคโววีลีกนะครับซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆของเขาเลยครับก็อวยพรนะครับให้บิสตูเยนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆซึ่งโอเคถ้าไปคัดจริงๆเนี่ยโอ๊กว่าดีนะโอ๊กว่าดีโอ๊กว่าดีนะครับบิสตูเยนเองเนี่ยด้วยศักยภาพเนี่ยเราก็พูดกันตรงๆว่าเขาก็มีศักยภาพที่จริงๆก็เต็มเปี่ยมอยู่แล้วในการเล่นนะครับสามารถไปเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนจะได้รับการคัดเลือกจะได้รับการเลือกเข้าทีมหรือไม่เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปรอลุ้นกันหน้างานว่าเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆว่าตอนนี้โควต้าในเรื่องของลีกเกาหลีโควต้าเอเชียเนี่ยแอบอัดแน่นเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเราไปมองที่ไฮพาร์ทเนี่ยโอ๊กว่าเขาอาจจะชัวร์กับโมเมแล้วนะ ไฮพาร์ทเนี่ยตามรายงานข่าวมาน่าจะชัวร์กับโมเมแล้วแล้วก็ทางฝั่งของ Pink Spider เนี่ย ฟิซซี่ผลงานดีมากนะครับฟิซซี่ผลงานดีมากและถ้าปีนี้นะครับทางด้านของฮึงกุ๊กนะครับได้ได้สองแชมป์ขึ้นมาเนี่ยฟิซซี่ก็มีโอกาสอยู่ต่อเลยครับคืออะไรไม่เสียอย่าซ่อมอ่ะโอ๊กว่ามีโอกาสที่ฟิซซี่จะอยู่ต่อนี่เท่ากับสองโควต้าแล้วนะรวมถึงครับเลสปาร์คเนี่ยโอ๊กว่าไม่ปล่อยเมกาวาตีแน่ๆในมุมมองโอ๊กนะคือถ้าปล่อยไปให้ทีมอื่นเนี่ยโอ๊กว่าไม่ปล่อยแต่ถ้าเมกาวาตีอยากจะขยับขยายไปเล่นในลีกอื่นๆนะอันนั้นอาจจะอาจจะเพื่อนๆอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้า ไม่คิดจะไปลีกไหนเนี่ยอยู่ลีกเกาหลียังไงเลดปาร์คก็ไม่ปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามที่เนี่ยถูกดึงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นโควต้าเอเชียเหลืออีกเพียงแค่สี่ที่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันกันมันจะดุเดือดมากๆมันจะเข้มข้นมากๆนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่มันก็ไม่ง่ายนะถึงแม้แฟนๆเวียดนามเขาก็จะมั่นใจนะครับว่าบิสทูเยนเนี่ยสามารถเล่นในในโคเวอร์วีลีกเกาหลีได้แบบสบายๆอยู่แล้วซึ่งในมุมมองโอก็คิดว่าเล่นได้นะครับแต่ว่าโอ้โหโควต้าที่มันเหลือเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะไงอ่าถ้าตามที่โอ๊ควิเคราะห์เนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่สี่นะเออมันมันก็แอบยากเหมือนกันอ่าหรือไม่ก็อาจจะเหลือเยอะกว่านี้ก็ก่อแล้วแต่นะครับแต่ในมุมมองโอ๊คเนี่ยอาจจะเหลือแค่สี่ที่ก็แอบลำบากสำหรับบิสทูเยนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอ้าสำหรับเนื้อหาใจความที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆก็คงจะประมาณนี้แหละครับก็คงต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้ข่าวดุเดือดก่อนหน้านี้เนี่ยโอ๊คเพิ่งทำนะครับว่าวิเคราะห์นะครับใครไปลีกเกาหลีโอ้โหแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหข่าวมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวอ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันเดียวเกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันยาวๆครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องไลฟ์เนี่ยน่าจะกลับมาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นการไลฟ์ก่อนเกมหรือไลฟ์หลังเกมหรือยังไงเดี๋ยวเรามาว่าอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ